ชนิดของสลัด
เออไล่มาเลย
เอ่อ
ผักคอส
อะไรวะ fruit สลัด
ไม่
ว้าว
ไม่ใช่
สลัดขนม
กูไม่รู้อ่ะมันน้ำสลัดเหรอ
โอ๊กโอ๊กสลัดโล โจรสลัด
ไม่ใช่
เอาไว้เหยาะไข่ดาว
แม็กกี้
เออ หืม ปลาสีส้มๆเออแซลมอนแล้วเอามา
แซลมอน ยำแซลมอน
เออใช่ ผัก ที่รวมกันเยอะๆแล้วก็ใส่
สลัด
เป็นชนิดของ อันนั้นอ่ะ
ชนิดของสลัด
เออไล่มาเลย
เอ่อ
ผักคอส
อะไรวะ fruit สลัด
ไม่ใช่
ว้าวสลัดขนม
กูไม่รู้อ่ะมันน้ำสลัดเหรอ
โอ๊กโอ๊กสลัดโล โจรสลัด
ไม่ใช่
A B
ซี
เออ
ซีซ่าสลัด
ซีซ่าสลัด
เออ กูไม่รู้จักอ่ะอุ๊ย โอ้ย
จิ้มกับเฟรนช์ฟราย
ที่มึงไม่ชอบกินอ่ะ
มายองเนสเอ้ยมาสตาร์ด
ไม่ใช่
มันบดมันบด
ไม่ใช่เออเปรี้ยวๆรสชาติเปรี้ยวๆกินกับเฟรนช์ฟราย
ไม่ใช่
จิ๊กโฉว
นี่
อะไรวะ
เทศ
นี่
ใช่เลยมะเขือเทศ
ใช่
อะไรลูก
โอ้ยไม่รู้อะไรชอบกินอะไร
ยังรู้เลยว่ามันไม่ชอบอะไร
จริงชอบ
ยัง
เดี๋ยว
เหมือนฉันเลย
กูยังรู้เลยว่ามึงไม่ชอบอะไร
กินจิ๊กโฉวกับเฟรนช์ฟราย
เป็นหวีเป็นหวีแล้วก็เอาหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็เอาไปไว้กลางแดดเออ
กล้วย กล้วยตาก กินเฟรนช์ฟรายจิ๊กโฉวแล้วสุดยอดมากเลย
ที่มันมีไข่มุกด้วยสี
ชานมไข่มุก
ส้ม
ชาเย็น
ชาไทยไข่มุก
ๆชาเย็นใช่ ไม่รู้ โอ้ยากข้ามเถอะ ยากข้ามเถอะ เออ เป็นกลมๆใหญ่ๆขนาดนี้เออ
พิซซ่า
ยากมากเลย